สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้เป็นวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เมื่อวานนะครับได้ไปเเดินที่ ศูนย์การค้านะครับ แล้วก็ไปที่เอเชียบุ๊ก ก็ ไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือที่ต้องเรียกว่าเป็น a must read book นะฮะ ขายดีทั่วโลกนะครับ เป็น หนังสือ bestseller นะครับของ หนังสือพิมพ์ New York Times นะครับ หนังสือเล่มนี้อาจารย์แจ็คนะครับ ก็ได้เร้านะครับให้ซื้อมาอ่าน หลายเดือนมากแล้วนะครับ บอกว่า เป็นหนังสือที่ดีนะครับ ให้แนวคิดที่ดี จริงๆก็ถ้าอ่านจาก ใน iPad ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ได้อารมณ์นะครับ ไม่ได้กลิ่นอายนะครับของกระดาษนะครับ ก็เลยเมื่อวานไปก็เลยไปซื้อนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะอ่านนะครับ หนังสือเล่มนี้ราคา หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่พออ่านนะครับ เปิดหน้าแรกนะครับ ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือกำไรนะครับ ก็เป็นเรื่องของ power of knowing what you don't know นะครับ ก็เป็น พลังนะครับของการรู้นะครับ รู้อะไรครับ รู้สิ่งที่เราไม่รู้นะครับ โอ้โห คำนี้คมมากๆนะครับ ในปกในนะครับ ก็บอกว่า intelligence is usually seen as the ability to think and learn, but in a rapidly changing world, it might matter more that we can rethink and unlearn นะครับ ความหมายก็คือเรื่องของ intelligence นะครับ เรื่องของความฉลาดนะครับ เป็นปกตินะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของความสามารถ เป็น ability ความสามารถที่เราจะ คิด แล้วก็เรียนนะครับ คิดแล้วก็เรียน แต่เขาบอกว่าในยุคที่เป็น โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะครับ rapidly changing world เนี่ย มันอาจจะมีนัยยะนะครับที่มากกว่านั้นก็คือว่า เราจะต้อง มา คิดนะครับ ทบทวนนะครับ แล้วก็ unlearn นะครับ เรื่องบางเรื่องนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับที่ต้องไปรู้นะครับ มันก็ได้นะครับ unlearn ดังนั้นคำเหล่านี้ซึ่งไม่เคยเป็นคำที่พูดคุยกันในยุคก่อนหน้ายุค digital transformation นะครับ มันก็มีทำให้คนหลายๆคนนั้นก็มาคิดนะครับว่าเออมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเป็นความเป็นพลวัตนะครับของโลกนี้ที่เราอาจจะคิดต่างกับคนรุ่นเก่านะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เดี๋ยวผมอ่าน มีจุดไหนนะครับที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มี หนังสือนะครับอยู่ มากมายนะครับ คงอ่านหมดทั้งเล่มอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าวิธีการที่เราจะอ่านหนังสือก็คงจะต้องค่อยๆที่จะ เอาสิ่งที่เราจดจำนะครับแล้วลองมาเชื่อมโยงนะครับเพราะจริงๆแล้วองค์ความรู้ในโลกนี้นะครับไม่ได้มีอะไรอยู่เป็นเอกเทศนะครับล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกันทั้งสิ้นนะครับนั่นคือดอทหรือจุดนะครับที่ผมพูดถึงเสมอเลยว่าเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ต้องมีจินตนาการนะครับว่าเรา อ่านถึงเรื่องนี้เราคิดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ประสบการณ์นะครับที่ได้มีโอกาส ได้คุยกับ น้องๆนะครับในห้องไบลิงกัว ต้นกล้ามะคานุคานะครับ ก็ได้มานั่งคิดทบทวนเมื่อเช้านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราได้อะไรนะครับแล้วเราให้อะไรนะครับให้อะไรเนี่ยคงไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าได้อะไรเนี่ยจากการที่ทำ reflection เรื่องของการแปลนะครับที่วันนั้น น้องเล็กเนี่ยนะครับน้องปิ่นแม่ทัดนะครับก็เรามานั่งคุยกัน วันนั้นผมได้อะไรเยอะๆมากเลยนะครับแล้วผมก็มานั่งดูคลิปนั้นอีกประมาณสัก สี่ห้า เที่ยวนะครับแล้วก็ค่อยมานึกว่ามันมีอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ วันนั้นนะครับได้ได้พูดถึงเรื่องของการฟังนะครับการฟังเพราะเรา ได้มาคุยกันเรื่องของการถอดเทป แล้วก็ ผมเคยคุยเกี่ยวกับคลิปของ TED Talk ที่ต้องเรียกว่าเป็นคลิป ยอดนิยมนะครับ เมื่อสามวันนี้เองนะครับผมเข้าไปดูยอดวิวนะครับผมก็บอกน้องๆว่า อยากจะให้ดูนะครับ เข้าใจว่าวันนั้นได้คุยกับ teacher อเล็กซานดราด้วยนะครับซึ่งเธอก็ ยังไม่เคยฟังเลยนะครับซึ่งก็แปลกนะครับว่าทำไมคลิปที่มีคนดูถึงยี่สิบเก้าล้านคนนะครับในวันที่คุยกับอเล็กซานดราเนี่ยนะครับ เธอควรจะได้ผ่านตาบ้างนะครับ หลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย ไม่เกินสัปดาห์นะครับผมกลับไปดูยอดวิวอีกครั้งนะครับปรากฏว่ายอดวิวขึ้นมาอีกหนึ่งล้านวิวนะครับภายในเจ็ดวัน ก็พยายามแนะนำนะครับ ให้ฟังกันก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใครจะไปฟังกันบ้างแต่ ผมฟังอของคริสลอนสเตลนะครับในรายการ TEDx ในวันนั้นเนี่ยผมฟังมาหลายครั้งมากทุกครั้งที่เห็นนะครับคลิปสิบแปดนาทีนี้ก็อดที่จะฟังซ้ำไม่ได้ แล้วทุกครั้งที่ฟังซ้ำนะครับประเด็นที่เราอาจจะ ฟังผ่านไปเนี่ยมันก็ผุดโผล่ขึ้นมาทุกครั้งนะครับเนื่องจาก เราอาจจะ ไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับทุกคำณเวลาที่ผ่านมานะครับหรือเราอาจจะฟังแล้วนะครับในบางช่วงแต่ประสบการณ์ในวันนั้นนะครับที่เราฟังมันยังไม่สมบูรณ์ที่จะมาเชื่อมโยงจุดให้มันเห็นภาพชัด เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้นะครับมันเป็นกระบวนการที่ต้องทำกลับไปกลับมานะครับบางครั้งบอกเอ๊ะฟังแล้วทำไมต้องมาฟังซ้ำ ภาพยนตร์บางเรื่องนะครับเหมือนปาบุญจิ้นอย่างเงี้ยดูกี่รอบนะครับก็ไม่เบื่อ เพราะว่า บางมุมคิดเราก็ไม่ได้คิดนะครับณวันที่เราฟังครั้งที่หนึ่งนะครับเรื่องของการฟังภาษาหรือฟังรายการต่างๆนะครับหรือการที่เกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันเลยละครับหลักการเดียวกัน ทีนี้พอพูดถึงคริส ลันสเดลนะครับ เมื่อเช้าผมเปิดดูในห้องไลน์นะครับก็มีแม่ปิ่น ส่ง เรื่องของมาราธอนนะฮะ ที่เธอก็โพสต์ตอนเช้านะครับอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะวันหยุดที่ได้มีโอกาสนะครับไปออกกำลังกาย ก็เป็นคนที่หลงไหลนะครับต้องเรียกว่าเป็นคนที่มี passion นะ passion คือการหลงไหล ในกีฬาที่เธอรักนะครับมาราธอนเมื่อเธอรักนั้นเธอก็จะทุ่มเทนะครับแล้วก็ต้องอาจจะใช้คำว่าย้ำคิดย้ำทำนะครับอะไรที่เกี่ยวกับมาราธอนเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าเวลาเธอติดตามข่าว ไม่ว่ากีฬานะครับไม่ว่าเรื่องของ การจัดแข่งมาราธอนที่ไหนนะครับเธอก็จะสนใจนะครับ เป็นพิเศษ นั่นก็คือเธอเกิดความ รักนะครับ เธอ fell in love นะครับกับกีฬามาราธอนนะครับซึ่งเธอก็พูดอยู่เสมอแล้วก็ไม่ได้เพียงแต่พูดนะครับก็โพสต์นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับด้วยความรู้สึกนะครับที่มีความสุขนะครับจากภาษาร่างกาย พอเรามาพูดถึงนะครับว่า แล้วภาษาอังกฤษนะครับที่หลายคนนั้นพยายามเหลือเกินนะครับที่จะพูดจาให้ได้พูดมันให้ได้ใช้ในชีวิตให้ได้พ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกๆพูดภาษาอังกฤษให้ได้นะครับ ทีนี้ถามว่านี่แหละครับคือ ความรักรักที่จะรู้นะครับ ส่วนมันจะยากจะง่ายเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับว่าคนเรานั้นถ้ามีใจรักแล้วก็มีความอยากนะครับมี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  passion เนี่ยนะครับมีความหลงไหลเนี่ยนะครับ วิธีการต่างๆนะครับแทบจะเรียกว่าไม่ต้องแนะนำเลยนะครับเพราะเขาจะเสาะแสวงหานะครับที่จะทำมันด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่ที่อาจจะเป็นคนที่มาคอยตอบคำถามบางคำถามหลังจากที่เขาไป ลงมือทำแล้วมีความรู้สึกว่าเออตรงนี้สงสัยหรือไม่แน่ใจนะครับ แต่หน้าที่นะครับของคนที่จะมาพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมา facilitate นะครับซึ่งกันและกันนะครับผมเน้นมากๆเลยนะครับการเรียนรู้นั้นไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นผู้สอน เราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในห้องไบลิงคัวต้นกล้ามคาดุคานั้นไม่ได้เป็นห้องเรียนไม่ได้มีใครที่เป็นครูไม่ได้มีใครที่เป็นนักเรียนนะครับทุกคนเป็นกลุ่มที่สนใจในเรื่องเดียวกันแล้วก็มาเรียนรู้นะครับด้วยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ ต่างฝ่ายนะครับต่างก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้กลับมานะครับเรื่องของ คลิปที่มีคนดู ยี่สิบเก้า ล้าน วิวนะครับเมื่อเจ็ดวันที่แล้วแล้ววันนี้นะครับวันที่ หก สิงหาคมเนี่ยปรากฏว่ายอดวิวขึ้นมาเป็นสามสิบล้านคนหนึ่งล้านคนภายในเจ็ดวันนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับว่ามันเป็นคลิปที่อยากจะแนะนำให้ฟังนะครับให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับผมเองเนี่ยฟังเป็น หลายสิบเที่ยวมากนะครับยี่สิบ สามสิบอาจจะเป็นไปได้เลยนะครับเพราะว่าหลงไหลนะครับไปกับสิ่งที่เขาพูดแนะนำให้ผู้ใหญ่เนี่ยพูดภาษาใดๆก็ได้นะครับภายในเวลาหกเดือนแล้ววิธีคิดของเขาเนี่ยกระชับสั้นแล้วก็แน่นมากนะครับสิบแปดนาทีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเข้มข้นนะฮะคือ อาจจะหยิบบางจุดแค่นาทีหนึ่งแล้วก็มาคิดมาย่อยนะครับโอ้โหมันเขาเรียกว่า เป็นคลิปที่ อยากจะแนะนำนะครับอยากแนะนำจริงๆเลยว่าให้ให้ไปดูนะครับ ทีนี้ เมื่อเช้าผมก็ฟังอีกรอบนะครับก็ เอ่อมาเชื่อมโยงนะครับว่าคนเราเนี่ยมักจะคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับจนท้อ ครั้งที่ร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเรายังขาดความมั่นใจในตัวเองเราคิดว่าเราทำมันไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นการดูถูกตัวเองนะครับอยู่เสมอนะครับว่าเราทำไม่ได้เมื่อคิดว่าทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้นะครับคริส ลอนเดลยกตัวอย่างน่าสนใจมากเลยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาพูดถึงกันเยอะก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยคน ไม่เคยคิดนะครับว่า เราจะสามารถวิ่งนะครับในระยะทางหนึ่งไมล์ได้เนี่ยในเวลาสี่นาทีได้หรือไม่นะครับก็ไม่บอกว่าเมื่อปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับอีกหกปีต่อมานะครับ ปีหนึ่งเก้าห้าหกเนี่ยนะครับก็มีคนทำได้นะครับ หรือเอ่อเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับมีการพูดกันนะครับว่า เอ่อ โลหะหนักเนี่ยมันจะบินได้หรือเปล่านะครับใครคิดนะครับว่าจะเอาเหล็กเป็นกองๆนะครับน้ำหนักหนักๆเนี่ยไปลอยในอากาศได้เนี่ยนะครับผู้คนก็จะหาว่าเป็นคนบ้านะครับแต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อมนุษย์นั้นมีความตั้งใจมีความเชื่อนะครับ เป็นหลักแล้วเนี่ยเขาก็พยายามในทุกวิถีทางนะครับมีการพัฒนาเรื่องของวัสดุให้น้ำหนักเบาขึ้นแล้วก็ มีการวางแผนวิจัยนะครับในส่วนประกอบต่างๆแล้วในที่สุดนะครับก็เกิดเครื่องบินนะครับที่มันบินได้จนถึงทุกวันนี้นะครับร้อยปีผ่านไปนะครับจากความคิดที่ทุกคนมองว่าไอ้นี่มันบ้านะครับไอ้นี่มัน เสียสติแล้วนะครับแล้วสุดท้ายวันนี้มนุษยชาตินะครับเราก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตในทุกด้านนะครับการค้าขายต่างๆนะครับได้อย่าง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับสิ่งที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้นี่นะครับ ผมว่ามันเป็นไปได้นะ แล้วก็ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเราคงเคยเห็นนะครับเป็นซูทที่ใส่แล้วก็ขึ้นไปบนหน้าผาแล้วกางปีกแล้วก็ล่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นความคิดนะครับที่มนุษย์ต้องการจะเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ก็คือกระรอกนะครับ กระรอกบินที่มันบินจากกิ่งไม้ไปอีกกิ่งไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็กางตัวผังผืดเขาเรียกผังผืดหรือเปล่า ตอนหลังเราก็เห็นนะครับว่ามีกีฬานะครับที่นิยมกันก็คือใส่ซูทที่เลียนแบบนะครับกระรอกก็บินได้นะครับ สิ่งที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่เราคิดนะครับทั้งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำเลยนะครับ แล้วเราก็สบประมาทตัวเอง ขาดความมั่นใจไปโดยไม่จำเป็นนะครับ ทีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คลิปของคริส ลอนสเดลนะครับเขาก็พูดถึงนะครับเทคนิคในการพูดภาษาใดๆก็ได้นะครับ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นั้นภายใน หก เดือนนะครับเขามีตัวอย่างเทียบเคียงนะครับให้ดูแล้วก็มาสรุปนะครับเป็นกฎ หลักนะครับ principles ห้า ห้า หลักเกณฑ์ แล้วก็มี เจ็ด actions นะครับ รายละเอียดนะครับค่อยคุยกัน แต่เฉพาะ ห้า principle กับเอ่อ เจ็ด actions เนี่ยมันบอกอะไรนะครับ มันบอกว่าหลักการนะครับมี ห้า ข้อนะครับ แต่ถ้าขาด action นะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ก็เท่ากับไปฟังหลัก ที่เขาแนะนำมาสนุกสนุกนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นนะครับ มันต้องบวกด้วย action นะครับ action speak louder than words นะครับ เพราะฉะนั้นได้ยินแล้วนะครับคำที่พูดแล้วแต่ไม่ actions นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เหมือนเขายกตัวอย่างนะครับว่าในเรื่องของการที่เรา ได้หลักการแล้วนะครับ เราต้องมาคิดทบทวนนะครับ ต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่ามัน เป็น awareness ตัวอย่างที่คริส รอนเดลส์นะครับพูดก็คือว่าเรื่องของความตระหนักเห็นความสำคัญนะครับ awareness นะครับ ถ้ามันไม่มี awareness มันก็ไม่ทำอะไรต่อนะครับ และที่เขาพูดลึกลงไปกว่านั้นนะครับ ว่าเมื่อเรา aware แล้วนะครับ เกิด awareness ในสิ่งที่เราคิดว่ามันจำเป็นนะครับ ภาษาอังกฤษจำเป็นนะครับ เกิด awareness แล้วนะครับ แต่ มันยังไม่เกี่ยวนะครับ awareness คือโอเค ใครก็บอกว่าจำเป็นนะ จะต้องสื่อสาร จะต้องขายของ จะต้องเรียนต่อ จะต้องเอ่อพูดคุยนะครับ เมื่อไปอยู่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่เกิด โอเคละเห็นด้วยนะครับ แต่มันยังไม่มาถึงเวลามันยังไม่มาถึงนะครับ ที่เราจะต้องใช้จริงเนี่ย ไอความรู้สึกมุ่งมั่นมันก็ยังไม่เกิดนะครับ งั้นอีกคำหนึ่งที่คริส รอนเนลส์บอกว่ามันต้อง relevant ด้วยนะครับ มันต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับ เขาก็ยกตัวอย่างนะครับว่า เครื่องมือนี้นะครับ มีคีมค้อนนะครับ สิ่วขวานนะครับ เครื่องมือนี้มันก็มีประโยชน์ของมันนะครับ แต่เราไม่สามารถใช้เครื่องมือได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาต้องใช้ก๊อกน้ำแตกนะครับ เราก็จะนึกถึงนะครับ อุปกรณ์ในการที่จะไปซ่อมมัน แต่น้ำ driver นะครับ ก็ เขาก็เลยโยงนะครับว่า เราจะ ใช้เครื่องมือได้นะครับเมื่อเราใช้มันนะครับถ้าไม่ใช้เก็บไว้ในกล่องนะครับมันก็มันใช้ไม่เป็นนะครับ We master tools นะครับเราใช้เครื่องมือได้นะครับ by using tools นะครับ ไม่ใช้ไม่ลงมือที่จะใช้นะครับก็เป็นแค่เครื่องมือนะครับก็ไม่ต้องซื้อมานะครับดูจากรูปก็ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือมี คน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับก็ เขาพูดถึงเครื่องมือใช่ไหมครับเขาบอกว่าคีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะครับที่เป็นคีย์บอร์ดที่พิมพ์ภาษาจีนภาษาแคนโทนีสนะฮะ เพื่อนเขาคนนี้นะครับก็อยากจะพิมพ์ ภาษาจีนนะครับ ก็เก้าเดือนนะครับที่จะฝึก บนแป้นพิมพ์นะครับพิมพ์สัมผัสนะครับ เก้าเดือนนะครับพิมพ์ไม่ได้นะครับ ฝึกอยู่ขนาดนั้นนะฮะเก้าเดือน มีวันหนึ่งนะครับที่เธอจะต้องไป สมัครงานนะครับที่ประเทศจีน ก็ เขาก็บังคับว่าจะต้องมีการทดสอบนะครับพิมพ์อาจจะเป็นตำแหน่งเลขาหรือตำแหน่งอะไรสักอย่างนะครับ ปรากฏว่า เพื่อนนะครับที่ฝึกมาเก้าเดือนนี่นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ภาษาจีนแคนโทนีสนะครับได้ภายในเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วว่าถ้าพิมพ์ดีดไม่ได้ตามเกณฑ์นะครับในการ สัมภาษณ์นะครับในการสมัครงานเนี่ยก็จะไม่ได้งานนะครับสุดท้ายเธอก็ได้งานนะครับเก้าเดือนนั้นช้ามากนะครับ ผลัดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก่อนนู่นนี่นั่นนะครับจนวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าไฟลนก้นนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงพิมพ์ได้เลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ จะมาขยายความต่อนะครับของคริส รอนเดลที่พูดไว้ในรายการ TED Talk นะครับ เรื่องของความพยายามนะครับพยายามเท่าไหร่อย่างไรนะครับบางทีเนี่ยน่าเสียดาย วันก่อนน้องสุนันท์นะครับสมาชิกใหม่เขาบอกว่าโหเรียนมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าพูดไม่ได้สักทีนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไปหยุดกลางทาง บางทีเนี่ยมันเกือบจะได้แล้วนะครับ ผมเคยเห็นน่ะมีรูปโพสต์อยู่รูปหนึ่งนะครับเป็นรูปกำลังขุด ขุดเป็น อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นรูปนี้นะครับ อุโมงค์ใต้ดิน แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสมบัติ ปรากฏว่าขุดมาโหแบบ ตั้งใจขุดมาใช้เวลาเยอะมากเลยแล้วก็มันมีเหลืออีกนิดเดียวนะครับ จะถึงสมบัติแล้ว ปรากฏว่าเลิก เลิกเลิกจะขุดนะครับ ก็คือต้องอึดนะครับอึดให้สุดเพราะว่าจุดที่เป็น turning point มันนิดเดียวเท่านั้นเองแหละครับ ผมเคยบอกว่า วิธีการนะครับทดสอบนะครับว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้หรือยังนะครับ ก็คือการที่เราฝันเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เรื่องจริงนะครับอาจารย์แจ็คก็ confirm นะครับแล้วก็อาจารย์ทีน่าก็ confirm นะครับอาจารย์สวัสดิ์ นิติพลนะครับก็พูดเรื่องเดียวกันนะครับต่างกรรมต่างวาระต่างประสบการณ์ผมเองมีประสบการณ์เลยนะครับว่า ผมเคยฝันเป็นภาษาอังกฤษจริงๆด้วยจากประสบการณ์ที่เรามีร่วมกันเนี่ยพอเราคุยกันเราก็โอ้จริงด้วย confirm เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมาเล่าต่อนะฮะ ทีนี้ก่อนจะจบนะครับวันนี้พอพูดถึงเรื่องความพยายามเนี่ยผมนึกถึงหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเรื่องของ marketing everything นะครับ เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณรวิทย์ หาญอุตสาหะนะครับคนนี้เป็นคนที่ มีวิธีคิดนะครับที่ น่าสนใจมากนะครับ คุณรวิทย์เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับโอ้โหพิมพ์ มาถึง วันนี้น่าจะหกหรือเจ็ดครั้งแล้วนะครับ เรื่องพยายามนะครับพูดไว้นะครับนิดเดียวเท่านี้นะครับเขา พูดว่าอย่างนี้ครับ เป็นเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับที่บอกว่า เอส เอ็ม อี ของไทยเนี่ยมี สองจุดเจ็ด ล้านรายและมีการจ้างงานทั้งในและนอกระบบกว่า สิบสาม ล้านคน ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ วันนี้เป็นหวัดนะครับ <laughs> เราอาจจะสามารถบอกได้ว่า เอส เอ็ม อี เป็นหนึ่งในรากฐานของเศรษฐกิจไทยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า เอส เอ็ม อี นะครับเหล่านี้นะครับสองล้านเจ็ดแสนรายเนี่ยนะครับที่สามารถรอดนะครับประสบความสำเร็จเนี่ย entrepreneur เนี่ยนะครับมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือก็ต้องเลิกกิจการไปนะครับ นั่นก็คือความพยายามไม่สุดนะครับ ก็เลยยกตัวอย่างนะครับว่าท่านทราบไหมครับว่าระยะทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์นั้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร แต่กระสวยอวกาศนั้นใช้เชื้อเพลิงกว่าครึ่งหนึ่งในการผ่าน หนึ่งพัน กิโลเมตรแรก เพราะว่าในช่วงแรกของการเดินทางต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อผ่านแรงโน้มถ่วงของโลกไปให้ได้ การสร้างองค์กรที่สำเร็จนั้นช่วงแรกๆจะยากมากครับ เปรียบเทียบได้กับการไปดวงจันทร์นี่แหละ คนส่วนใหญ่หัวใจแข็งแกร่งไม่พอ และมักจะแพ้ภัยตัวเองล้มเลิกไปก่อนนะครับขีดเส้นใต้เลยนะครับ คนส่วนใหญ่หัวใจแข็งแกร่งไม่พอ และมักจะแพ้ภัยตัวเองล้มเลิกไปก่อน การจะรักษาองค์กรให้สำเร็จและเจริญเติบโตไปได้นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากเช่นกัน เปรียบได้กับการวิ่งมาราธอน ซึ่งตัวผมเองก็ชอบไปลงแข่งเสมอเมื่อมีโอกาส และท่านที่เคยวิ่งมาราธอนน่าจะเข้าใจอารมณ์ของการวิ่งในช่วงท้ายๆนะครับ ในช่วงท้ายๆ ตอนนั้นขามันไม่ยอมก้าวแล้วครับ ถ้าขาพูดได้มันคงอยากจะขอหยุดลงไปนอนให้รู้แล้วรู้รอด และสิ่งที่ทำให้นักวิ่งมาราธอน ที่วิ่งถึงเส้นชัย เพราะในช่วงท้ายๆ เราไม่ได้ใช้ขาวิ่งนะครับ เราใช้ใจวิ่ง ขาน่ะมันหยุดวิ่งไปตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าวันนี้ท่านต้องถามตัวเองแล้วล่ะครับว่าจะไปดวงจันทร์หรือจะไปแค่ปากซอยนะครับ ถ้าคุณมีความทุ่มเทเกินร้อยและหัวใจเกินล้าน นะครับ เราจะ วิ่งไปดวงจันทร์ด้วยกันนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับวันนี้ เป็นการเชื่อมโยงจุดนะครับแล้วก็เล่าเรื่องที่ต้องเรียกว่าตั้ง topic ยากมากนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าลองฟังนะครับแล้วก็คิดเชื่อมโยง dots แล้วท่านจะคิดว่านะครับท่านจะต้องพยายามแค่ไหนท่านจะต้องปรับในเรื่องของเอ่อความคิดอย่างไรนะครับเพราะผมเชื่อนะครับว่าเมื่อไรก็ตามนะครับที่เรายัง มองนะครับและสิ่งนั้นนะครับ ที่บอกว่าไม่เห็น ไม่เห็นโลงไม่หลั่งน้ำตานะครับเหมือนกันเลยนะครับ นี่แหละครับคือคำว่า relevant นะครับอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่สนใจ แล้วบางครั้งเราก็มีวิสัยทัศน์ว่ามันน่าจะนะครับมาเกี่ยวข้องกับเราสักวันหนึ่งนะครับแต่ไม่ทราบเมื่อไหร่เราก็ไม่เคยที่จะเตรียมตัวนะครับหรือฮึดมาพักหนึ่งเดี๋ยวก็เลิกนะครับ แต่พอถึงวันที่จะต้อง จะต้องใช้มันจริงๆกับสิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเราก็เสียโอกาสนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พยายามที่จะรวบรวมนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ ยกตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการวิ่งมาราธอนนะครับว่าถ้าเรานะครับแพ้ นะครับ ร่างกายเราหยุดแล้วแต่ถ้าใจเรายังไม่หยุดใจเราเกินล้านนะครับ เราจะไปถึงดวงจันทร์นะครับไม่ได้ไปแค่ปากซอยนะครับเหมือนที่คุณทวิตหาญอุตสาหะนะครับได้พูดเอาไว้ในหนังสือนะครับ Marketing Everything นะครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
สองข้อนะครับหนึ่ง ถ้าจะเข้ามานะครับ ต้องตัดสินใจว่าคราวนี้ล่ะจะเรียนรู้ตลอดชีวิต สองนะครับจัดสรรเวลาให้ตัวเองสักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เป็นกิจกรรมที่ ต้องทำนะครับไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่ว่างแล้วทำนะครับต้องถือว่ามันเป็นกิจกรรมที่เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าความสำเร็จนั้น จะเห็นหน้าเห็นหลัง ภายในสองเดือนสามเดือนนะครับ หกเดือนเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นระยะเวลาที่ผมคิดว่าทุกคนนั้นบินได้แล้วแน่นอนนะครับ
If you educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.